ก็กราบสวัสดี พี่ๆทุกๆท่านในช่องหมีทำได้ วันนี้นะครับก็ไปเดินซื้อ หลอดไฟดวงนี้มานะครับจากที่รีวิวไปวันก่อนเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับในราคายี่สิบบาทนะครับ แล้วเรามาแกะดู นะครับ นี่พอแกะดูมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ทุกคน ก็จะมีแผงวงจรนะตรงนี้ก็จะเป็นโซล่าเซลล์ นะครับ ขึ้นชื่อว่าโซล่าเซลล์นะครับที่จริงแล้วมันต้องไม่มีแบตเตอรี่ นะครับจะเอามา รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้วเข้าตรงได้เลยที่จริงนะ แต่นี่มันจะมีแบตเตอรี่เพื่อพักเก็บไฟไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นระบบ auto เมื่อไม่มีแสง หลังจากนั้นนะครับทุกคนเรามาฟังกันดู หลายๆคนเมื่อมันเปิดไม่ติดนี่ตัวนี้แบตเตอรี่ยัง ยังมีอยู่นะนี่ไม่ได้ถอดออกนะนี่เรามากดดู เปิดไม่ติดทุกคน นะครับอย่าทิ้งนะครับผมจะบอกเลยว่าอย่าทิ้งเราแค่หาแบตเตอรี่มาเปลี่ยน นะครับเป็นถ่านชาร์จนี่ นี่เดี๋ยวเรามาทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวนี้กัน นะครับอันดับแรกก็เนี่ยเขาเชื่อมมาแบบนี้นะทุกคนเอาเชื่อมเอาง่ายๆนี่ทุกคนเนี่ย เนี่ย สังเกตถ่านชาร์จทุกคน มันจะไม่เหมือนกันนะขั้วบวกมันจะเป็นในลักษณะนี้นะครับนี่คือขั้วบวก นะครับสังเกตให้ดีนะครับนี่คือขั้วลบขั้วลบจะไม่มีรอยหยักอะไรเลย นะครับนี่คือส่วนขั้วบวกมันจะเป็นแบบนี้ นี่คือถ่านเก่า นะครับ เราจะเอาถ่านเก่าทิ้งไป นะครับแล้วเราจะไปเอาถ่านอีกก้อนหนึ่งที่เราคิดว่าใช้ได้จาก power bank นี่นะครับ ผมไปตัดมาแล้วนะทุกคน แล้วเรามาดูกันนะครับว่ามันจะใช้ได้ไหมแล้วระบบ ทำงานของมันจะเป็นอย่างไรนะครับวิธีการง่ายๆครับนี่ ก็ ใช้ตะกั่วหัวแรงทั่วไปนี่แหละครับ นี่ อาจจะเชื่อมยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าทำอยู่คนเดียวเนาะ ใช้ทั้งมือจับ นี่ก็ จะใช้ในลักษณะนี้แต้มตะกั่วลงไป อ่า นะครับหลังจากนั้นก็ขั้วบวก นี่ทุกคน มันก็จะลุงรัง นิดหน่อย นี่ แล้วก็ เชื่อมลงไป อ่า นะครับหลังจากเชื่อมมันเสร็จเชื่อมมันเสร็จนะครับทุกคนก็เอามาใส่ตรงนี้ใครจะติดกาวก็ได้ไม่ติดกาวก็ได้แล้วก็ประกอบกลับเข้าไป เพื่อนๆว่าติดไหมครับ เรามากดกันดู ติดเห็นไหมครับ คือ เนี่ยติดนะครับถ้าเราปิดไฟ เห็นไหมครับติดเรียบร้อย นะครับแผงโซล่าเซลล์ตรงนี้ นะครับตราบใดที่เราคว่ำนะครับถ้าเราคว่ำ ถ้าเราคว่ำแล้วแผงตรงนี้มันไปโดนความสว่าง นี่เห็นไหมครับมันจะไม่ติด เห็นไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมันมืดนี่ถ้ามีแสงอยู่แบบนี้ ไฟมันจะไม่ติดนะทุกคน แต่ถ้าเมื่อไหร่มืดปุ๊บมันจะติดขึ้นทันทีมันเป็นระบบออโต้นะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเรา ถ้าเราทำฝั่งด้านหลังเนี่ยให้สว่างเดี๋ยวขอประกอบก่อนนะ ก็ตัวนี้น็อตก็มาไม่ครบนะทุกคนแต่ซื้อมาในราคายี่สิบบาท ถือว่าโอเคนะ เออ ดีกว่าทิ้งนะทุกคนยี่สิบบาทเราก็มีอุปกรณ์พร้อมนะ เนี่ย ระบบการทำงานของมันก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ คือไอ้ถ่านชาร์จที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวรองรับไฟนะครับเป็นตัวจัดเก็บกระแสไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์ นะครับเพื่อเก็บเอามาใช้ นะครับวิธีการรับพลังงานของมันก็คือถ้ามีแสง นะครับมาโดนตรงนี้ ไฟจะไม่ติดนะครับแต่ตราบใดถ้ามันมืด มันก็จะติดนะครับ อ่าเนี่ยมันมีอยู่แค่นี้นะครับไอ้กลมๆนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะไอ้กลมๆเนี่ย ไอ้ตรงนี้เขาเขียนว่าเซ็นเซอร์ นะครับเนี่ย มันจะมีปุ่ม on off อยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับทุกคนในราคายี่สิบบาทเห็นไหมครับ เนี่ย มันเพิ่มได้สองระดับเนาะ เห็นไหมครับระดับแรก ก็จะเป็นไฟอ่อนๆนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยแผงวงจรมันมีอยู่แค่นี้แหละ นะครับอย่างที่เห็น สำหรับท่านใดที่มี และเปิดไม่ติดลองเอามาเปลี่ยนดูนะครับ แค่เปลี่ยน ถ่านใหม่เข้าไป นะครับเป็นพลังงานที่ไว้จัดเก็บ นะครับที่เหลือก็จบ นะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ